สาวเชอรี่เศร้าขายผัดหมีส่วนวิลลี่ไปหายายสีเหมาแท็กซี่ไปบ้านน้องฮี่ฮสระบุรีแวะซื้อกะรี
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มันอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับหมีมาแล้วเราอยู่ในเกม Hand of Midas นะครับคุณผู้ชมกับค่าย พี พี Slot พกทุนมาที่ หนึ่งแสนบาทเนี่ยคุณผู้ชม ผมขออนุญาตซื้อเหมือนเดิมเลยกันนะคุณผู้ชม ขออภัยกับเสียงรถด้วยนะครับ อ่าผมขออนุญาตซื้อฟีเจอร์ขวาสุดเลยแล้วกันคุณผู้ชม กับ ห้าหมื่นสี่พัน บาท อ่า เพราะมันจะได้ห้า scatter นะครับคุณผู้ชม ว่ายังไงขอสามเยอะๆเพื่อน ขอสามหมุนเยอะๆเพื่อน ตัวนี้ได้มาที่ สิบเก้า free spin นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยกับมาแรก ห้าหมื่นสี่พัน บาท เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไง อ่า เปิดแรกก็ เกมนี้มันต้องลุ้นวายด้วยครับคุณผู้ชม เออ ลุ้นวายแล้วมันจะเพิ่มตัวคูณ ถ้าวายมาเยอะๆนี่มีโอกาสแตกแสนได้เลยนะคุณผู้ชม แต่เราต้องลุ้นวายอย่างเดียว เป็นยังไงเพื่อนไปหกหมุนแล้ววายยังไม่มาเลย ผมขอกดข้ามไปเลยแล้วกันคุณผู้ชม อ่า วายตัวแรกมาแล้วครับคุณผู้ชมไปจัดไปเลยที่คูณสอง แล้วไงวายมาอีกเปล่า สวยครับ วายมาอีกหนึ่งตัว วายมาเพื่อนอีกเปล่าเพื่อน ตอนนี้คูณสามแล้วคุณผู้ชม ขอวายอีกหน่อยครับ ขอวายอีกหน่อย สวยครับ วายมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นคูณสี่ไปเลยคุณผู้ชม แต่มันเหลือแค่สี่ free spin เองคุณผู้ชม โอ้โห เหลืออีกสองหมุนสุดท้าย ว่ายังไงกับไม้แรก โอ้โห ขาดทุนยับครับคุณผู้ชม อ่า จบกันไปเลยครับไม้แรก ห้าหมื่นสี่พัน บาท ยับ ผมขออนุญาตซื้อต่อแล้วกันคุณผู้ชม อ่า ผมขอลดเบ็ดมาก่อนดีกว่าคุณผู้ชมสักนิดนึง เผื่อเราจะลุ้นได้ลุ้นต่อไม้ที่สาม ไปคุณผู้ชมขอ ผมขอซื้อที่ไม้สามหมื่นเลยแล้วกัน ขอสามหมุนเยอะๆเพื่อน ขอสามหมุนเยอะๆ โอ้โห หนึ่งเพียบเลย เรามาลุ้นกันที่ สิบเจ็ด หมุนครับคุณผู้ชม วายต้องสวยนะเพื่อน วายต้องสวย อ่า มาสองตัวอย่างนี้ก็แจ่มสิครับคุณผู้ชม จับไปได้ที่คูณห้า อ่า คูณห้ามารอแล้วว่ายังไง ขอวายใกล้ๆนะเพื่อน วายแถวสองอ่ะ วายแถวสอง อ่า แถวสองมาจริงๆคุณผู้ชม ไปจับไปเลยที่คูณหก ขอตัวแพงๆมาหน่อยเพื่อนกับอีกเจ็ดหมุน ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน ในจังหวะนี้ออกเป็นไนท์ไปเลยครับคุณผู้ชม สองพันหนึ่งร้อย บาท ขอวายมาอีกหน่อยเพื่อน ขอวายกับตัวแพงๆหน่อยเพื่อน อ้าว วายมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ จัดไปเลยที่คูณเก้า ตอนนี้ออกเป็นอะไร ออกเป็นซูเปอร์ไปเลยครับคุณผู้ชม ห้าพันสี่ร้อย บาทแล้วไง ตัวแพงๆหน่อยเพื่อน ตัวแพงๆหน่อยเพื่อน วายตอนนี้สวยแล้วครับคุณผู้ชม ต้องการแค่ตัวแพงแถวแรกเท่านั้นครับคุณผู้ชม อ่า จังหวะนี้ห้าตัวเหมือนว่ายังไง ออกเป็นเซนเซชันไปเลยครับคุณผู้ชม หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแล้วไง กับอีกสองหมุนสุดท้าย ขอตัวแพงๆเพื่อน พระราชาข้างหน้า ออกเป็นเมกาไปอีกรอบหนึ่ง สามพันสิบห้า บาทแล้วว่าไง หมุนสุดท้ายว่ายังไง หมุนสุดท้ายว่ายังไง โอ้โห ออกเป็นซูเปอร์ไปแล้วคุณผู้ชม ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า บาท อ่า ผมพอดีกว่าคุณผู้ชม งั้นเจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย